ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเสียงข้างมาก หกต่อสาม ว่า การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ครบ แปด ปีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ โดยในคำวินิจฉัยของนายทวีเกียรติมีนะกนิษฐ หนึ่งในสามตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อย ซึ่งวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และครบ แปด ปีแล้ว ระบุตอนหนึ่งว่าการจำกัดวาระ แปด ปีของนายกรัฐมนตรีมีประกาศให้ใช้ต่อเนื่องตั้งแต่รัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มีมาก่อนรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงไม่ใช่การบังคับใช้กฎหมายย้อนหลัง เมื่อพลเอกประยุทธ์เข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็ได้บริหารประเทศตามรัฐธรรมนูญ รับเงินเดือนและผลประโยชน์ต่างๆในฐานะนายกรัฐมนตรีตลอดจนไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินเพิ่มเมื่อเข้าสู่ตำแหน่งอย่างต่อเนื่อง จึงถือว่าการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ถูกต้องต่อเนื่อง เมื่อเข้าสู่ตำแหน่งโดยชอบอย่างเป็นทางการ และได้ใช้อำนาจบริหารประเทศ ระยะเวลาหรือวาระการดำรงตำแหน่งจึงต้องเริ่มนับทันทีโดยมีบันทึกความเห็นส่วนตนว่าผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบกำหนดเวลาตามรัฐธรรมนูญ ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีจึงสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคหนึ่ง นายอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย โพสต์เฟซบุ๊กเผยจะอีกกี่ปีก็ตาม สุดท้ายอำนาจจะกลับมาอยู่ในมือให้ประชาชนได้ตัดสินใจอนาคตอีกครั้ง เตือน เวลาที่เหลือรัฐบาลอย่าจำนนต่อเงื่อนไขโครงสร้างอำนาจ ต่อรองทางการเมือง จนละเลยการดูแลทุกสุขของประชาชนประเทศเต็มไปด้วยปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไข ทั้งข้าวยากหมากแพง คนหากินลำบาก ภาระหนี้สิน และอนาคตเศรษฐกิจประเทศที่เผชิญความท้าทายสุ่มเสี่ยงอย่างมาก นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เผยกรณีที่มีการแสดงความเห็นว่าระเบียบกกต.ว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งไม่ให้ความเท่าเทียมกันหรือรอนสิทธิในการช่วยเหลือประชาชน แจ้งออกระเบียบเพื่อความเรียบร้อยในช่วงหาเสียงเพื่อใช้เป็นแนวทางใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนการเลือกตั้งไม่ใช่เป็นกฎเหล็กลิดรอนสิทธิในการช่วยเหลือประชาชน ชี้การหาเสียงและการทำหน้าที่ต้องแยกออกจากกันโดยการทำหน้าที่ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ยังทำตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้ได้ตามปกติ การแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองกระดังประเทศโปแลนด์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับ สิบสี่ ของโลก ลงสนามนัดสุดท้ายหรือนัดที่ ห้า ในรอบแบ่งกลุ่มรอบแรก กลุ่ม บี พบกับโดมินิกันอันดับ แปด ของโลก โดยทั้งสองทีมผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งจะแข่งขันแบบแบ่งกลุ่มกลุ่มละ แปด ทีม เพื่อคัดเอา สี่ ทีมที่ดีที่สุด ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศเป็นที่แน่นอนแล้ว โดยผลปรากฏว่าสาวไทยเอาชนะโดมินิกันไป สามต่อสอง เซต สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และ สิบห้า สิบเอ็ด และถือเป็นครั้งแรกของทีมสาวไทยที่เข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกชิงแชมป์โลก ผู้สื่อข่าวรายงานถึงดัชนีตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในเดือนกันยายนที่ผ่านมาลดลงถึง เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และถือเป็นไตรมาสที่ สาม ที่มีการขาดทุนติดต่อกัน ซึ่งถือเป็นการลดต่ำรายเดือนที่น่ากังวลมากที่สุด นับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยปัจจัยหลักยังมาจากความหวาดกลัวภาวะเศรษฐกิจถดถอย เนื่องจากดอกเบี้ยที่พุ่งสูงขึ้น ภาวะเงินเฟ้อปรับเพิ่มขึ้นทำสถิติทั่วโลก ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในสงครามยูเครน และการแข็งค่าอย่างรวดเร็วของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับค่าเงินสกุลอื่น